คนตัวดำใจดีก็มีถมไป คันอีกแล้ว เขาคันอีกแล้วนะครับ โอ้โหอย่างเงี้ยไม่ร่วงได้ไง เพียบอะไรอย่างเงี้ย นั่นนั่นหลุดเต็มอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือ เต็มจอคาราเบล เต็มจอคาราเบล ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงนะจ๊ะ จะหลับอยู่แล้ว อาบน้ำดีไหมวะ อาบน้ำดีไหมวะ โอเค พ่อพายจ๋าอร่อยไหมจ๊ะ พ่อพายเอกชัยอร่อยไหมจ๊ะ อร่อย อร่อยร้อนร้อนดึงเข้าไปแล้วดึงเข้าไปต้นนู่นแล้ว ง่วงนอนเลย ได้แดงเหรอ สลามากระโต โอ้ยหนักเลย
บุญหนักไง
สาธุสาธุสาธุ ขอ ถ้วยอาหารมื้อนี้มอบให้พ่อพายเอกชัยมาจากยายแดง และครอบครัวและ เพื่อนเพื่อนในช่องยูทูบ
พังก้อยพังพังก้อยวันเกิดอยู่
เพื่อนเพื่อนที่รักพ่อพายเอกชัย ขอบุญบารมีพ่อพายเอกชัย
อวยพรเนี่ยเอาเอาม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 าออกมา
ช่วยปกปักรักษา
อ่าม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 าออกช่อง
ยายแดงให้
ลงคาถา
ไอ้
มีแต่ความ
ลงคาถา
พังก้อยวันนี้ว่าพังก้อย
สุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน
เดี๋ยวอ่า
โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มี
ครับเอามามามานั่งพี่ มามายืนใกล้ๆพระเอกนี่อ่ะ
เงินทองไหลมาเทมา
เดี๋ยวไว้ตัว
เอาวะ
มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสาธุสาธุสาธุ
ว่าแม่ไหนนั่งนั่งนี้ บ่นั่งนี้ เอ อ
อาก้อย
พี่น้องวันนี้มีมีมีพังก้อย
อ่ะ
พังก้อยนี่นะครับน้องเขา
อ้อย
บอกว่าเดี๋ยวมาออกช่องลุงนนท์หน่อย
นะ
เออหาหน้ามาทั้งนี้ได้ไหมนะครับนี่คือหน้าตาของพังก้อย
สวัสดีค่ะ
พัง
ครับซึ่งเป็น แม่ค้านะครับที่มาขายกล้วยให้กับพ่อไพเอกชัย วันนี้จะบอกว่า เป็นวันเกิดใช่ไหม เป็นวันเกิดเกิดวันอย่าง แต่ว่าใช้วันเกิดก็คือวันที่สิบสามพฤศจิกายน อ๋อศูนย์ไหนอ่ะ อ๋อปีพศสองพันร้อยสามสิบโอ้ย
ปีเดียวกันเลยก้อย
อื
เกิด
ม
นะครับ
ปีเดียวกับขนดาบพี่ไง
วาย
ครับก็ขอนะครับขอให้น้องก้อยนี่มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับทีนี้นะครับทั้งหมดมีกล้วยกี่หวีตอนนี้
ไปแล้ว
เราไม่ได้นับมาอีกนะครับเอาถ้าเผื่อพี่น้องเขาอยากจะสนับสนุนเนื่องใน
คัน อะไรพ่อพายเป็นอะไร
งานวันเกิดนี่มันมันมันจะยังไงอ่ะมันต้องวิ่งไปวิ่งมา
ทำไมจ้าไหนทักทายแม่แม่ก่อนนี่ของ
บีเคสิบ is
ของแม่แดงแม่แดงซื้อให้
อ๋อ
นะแม่แดงซื้อให้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เวลาคือคือชุดมันหล่อนนะขายเป็นชุด
เนี่ย
นะครับที่ลุงถามก็คือภาพรวมเหมือนคำพูดว่าทั้งหมดมีกี่ชุด
เอากล้วยไหมพ่อพาย คันอีกแล้วคันอีกแล้ว
เขาจะถามประมาณนี้ อ๋อมีอยู่อ่ะ สิบเอ็ดชุด
คันอีกแล้ว
ประมาณนี้ นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่จะเรียกส่งความสุขโดยการซื้อกล้วยซื้ออ้อยสับปะนัดจะซื้อสับปะรดแหละพี่น้องให้กับพ่อพายเอกชัยก็ผ่านมาที่ลุงนนท์ได้เลย
สับปะนัดสับปะนัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับเอาเอาโอเค
แป๊บหนึ่งเอาซื้อแล้วเนี่ยซื้อแล้ว
สักครู่เดี๋ยวจะส่งยอด เอาเอาขอบคุณมากครับผม
ซื้อแล้วจ้า เอาก้อยโยนดิ
โยนตัวเอง
ครับวันนี้น้องเขารู้สึกคึกคัก
อืม
เขาโยนไปแล้ว
คึกคักเออมือมือเลี้ยงมีงานมือนี่มือเลี้ยงนี่
อืม
เลี้ยงเลี้ยงอะไรควานแล้วก็เลี้ยงอะไรยูทูบเบอร์นี่มีไหมนี่
ของยายแดงอันนี้ของยาย
บอ
ทำไม
แดง
เอา
บอ เออทำไมว่าบอ
โอ้ทั้ง
ลูกรออยู่
อ้าวดูเขาโยนดิ
แปลว่าอะไรลูกรออยู่
ลูกร้อยชิ้นเลี้ยงหมูกระทะเมีย
อ
โอ้ยืใจดำพี่น้องแทนที่จะมาเลี้ยงยูทูบเบอร์บอก
ม
จะไปกินกันกับลูกว่างั้น
อืมอ่าของยายแดงพ่อพาย
งบประมาณมีน้อยว่าอย่างนั้น
มาแผ่บุญบารมีให้กับเอฟ
อ่าบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง
ซี ด้วยจ้าพ่อพาย
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเขาก็จิตใจดีนะครับจิตใจดีพี่น้องลุงนนท์ไม่ต้องห่วง
สงสารก้อยมันเยอะก้อยมันลูกถึงเจ็ดแปดคน
โอ้ลูกเยอะเหรอ
ใครบอกสิบสองเอง
อืมพอดีทีมฟุตบอล โถไอ้หน้าถาดข้าว
ข้าวหมา
เออ นะ ผมจะเรียกไอ้รูปหล่อว่าไอ้ไอ้ไอ้หน้าชามข้าวหมาดีกว่า <laughs> นะอ่าว่ากันไป
คุณใจสวัสดีครับ
นะ
หนูมาร์ทสวัสดีค่ะคุณจินตนา
เตือนกันโอแม่ตะวัน มานา
หนีหนีหนี ไปเอกเอ้ยมาทางนี้เร็วอย่าไปใกล้เร็วมานี่มาทางลุงนี่ ตอนนี้เขาก็เขาเรียกว่าทำความสะอาดกัน พอระหว่างการทำความสะอาด ครับเขาก็กลัวว่าพ่อไฟกับชัยก็จะไปรบกวน ครับก็เลย เอาหญ้าเอาหญ้าเนเปียมาให้ นะครับเมื่อวานก็ มีพี่น้องที่สนับสนุนหญ้าเนเปียเข้ามา ทั้งหมดจำนวน สามพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ได้สรุปยอดนะครับแล้วก็ส่ง เบอร์โอนคืนกลับไปให้พี่น้องแล้วนะครับทุกบาททุกสลึงที่พี่น้องได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหญ้าเนเปียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฐิน นะครับลุงนนท์ก็ ดำเนินการให้ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย